ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ MG E-Motion สปอร์ตคูเป้พลังไฟฟ้า สามร้อย แรงม้า เตรียมวางขายในปีหน้า MG เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ สาม วางขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ชี้เป็นรถสปอร์ตคูเป้ ผลผลิตจาก MG E-Motion ที่เคยออกมาแสดงตัวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด MG เป็นบริษัทที่กลายมาเอาดีทางด้านตลาดของรถยนต์ไฟฟ้า และหลังจากที่เปิดตัว เอ็ม จี อี พี ไปเป็นรุ่นที่สองในตลาดประเทศไทย ปีหน้าพวกเราอาจจะมี MG ในเวอร์ชันรถสปอร์ตเป็นครั้งแรก และมันจะมาในระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า รถสปอร์ตปริศนาจาก MG ตกเป็นข่าวจากออโต้คาร์ หลังออกมามีรายงานว่าทาง MG นั้นจะขายรถสปอร์ตขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในปีหน้า ที่สำคัญทุกตลาดที่ MG เข้ามาทำการค้าขาย มีสิทธิ์ที่รถรุ่นนี้จะวางจำหน่ายด้วย โดยรายงานดังกล่าวชี้ว่าตลาดรถยนต์พวงมาลัยด้านขวาจะเป็นกลุ่มแรกๆที่รถยนต์รุ่นดังกล่าวจะออกวางจำหน่ายด้วยเช่นกัน ในส่วนของรายละเอียดในตัวรถตอนนี้ มันจะได้อิทธิพลในการออกแบบจาก MG E-Motion ที่เปิดตัวออกมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และจะออกมาในรูปของรถยนต์ สอง ประตูคูเป้ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า อาจจะติดตั้งมา สอง ตัว เพื่อให้สามารถขับขี่ได้ในแบบ All Wheel Drive โดยถ้าหากประเมินจากรถที่ขายในปัจจุบัน ซึ่งกำลังรถทั้ง เอ็ม จี แซด เอส อี วี และ เอ็ม จี อี พี ที่เพิ่งจะวางจำหน่ายนั้น คาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่มันจะออกมาด้วยกำลัง สามร้อย แรงม้าหรือมากกว่านั้น เน้นการขับขี่สนุกสนานบนทุกเส้นทาง อย่างไรก็ดีรายละเอียดที่เหลือนั้นน่าจะต้องติดตามกันต่อไป ว่า เอ็ม จี Sport รุ่นแรกนั้นจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรในความจริง และพวกเราก็จะได้รู้กันในปีหน้า